สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์สำหรับคลิปนี้เป็นการเปิดไพ่ทำนายดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีสิงห์ ชาวธาตุไฟที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน หรือท่านใดที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีสิงห์ โดยใช้เกณฑ์การแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยสามารถรับชมได้นะคะ มารับฟังกันนะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวราศีสิงห์จะมีสิ่งดีๆ มีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง หรือมีอะไรที่ควรจะระวัง ก็ต้องบอกไปก่อนนะคะว่าเป็นการทำนายโดยภาพรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ซึ่งดวงอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติ สิ่งไหนดีก็รับไว้นะ เพื่อเป็นพลังบวก จะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป แต่ถ้ามันเป็นสิ่งไม่ดีนะคะนะ ดวงออกมาไม่ดี ก็ไม่ต้องไปเสียกำลังใจ อาจจะนำข้อคิดดีๆของอาจารย์ไปปรับใช้ก็ได้ ดวงจะดีหรือไม่ดีอ่ะมันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะ เราทำดีดวงก็ดี เราทำไม่ดีดวงก็ไม่ดี ให้ดวงตามเรา ไม่ใช่เราตามดวงนะคะ เดี๋ยวมารับฟังคำพยากรณ์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มาดูกันนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นนะกับชาวราศีสิงห์บ้างนะคะ เดี๋ยวให้ไพ่ช่วยทำนาย ใบแรกนะคะ High Priestess เป็นปีที่เสน่ห์แรงเหลือเกินนะคะ Devil สี่ถ้วย เจ็ดไม้เท้านะคะ แปดถ้วย อัศวินถือไม้เท้า Emperor หกดาบนะคะ The Fool และใบสุดท้าย Kings of Cups ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นไพ่พระพิฆเนศนะคะ Priority เป็นปีที่ชาวราศีสิงห์นะ คุณจะมีเสน่ห์แรงมากเลยนะ มีแต่คนเข้ามาสนใจ คุณจะเป็นที่ต้องตาต้องใจของใครหลายคนหรือเปล่านะคะ โดยเฉพาะเรื่องของความรักนะ มีคนเข้ามาเยอะเลย ใครโสดนี่นะ เตรียมสับสับรางให้ดีนะคะ นะ มีคนเข้ามาหนึ่งคนแน่นอน นอกจากเสน่ห์ในเรื่องของอ่าบุคลิกนะคะ หน้าตาแล้ว คุณยังมีเสน่ห์ในเรื่องของการทำมาหากินด้วยนะ มีเสน่ห์ในเรื่องของความสามารถ ที่มีคนมาสนใจเขาอาจจะชื่นชม ชื่นชอบในความสามารถของเราหรือเปล่านะคะ เราเป็นคนเก่งมีความสามารถ มันก็เลยมีคนอยากจะเข้ามาทำความรู้จักนะ มา เหมือนกับว่าจะมาให้คุณไปทำงานด้วยหรือเปล่านะคะนะคุณจะเป็นที่สนใจนะแล้วก็ต้องใช้เสน่ห์ของเราในทางที่ถูกที่ควรด้วยใช้เสน่ห์ในการทำมาหากินนะคะใช้เสน่ห์ทางด้านวาจานะวาจาเรียกทรัพย์นะคะถ้าใครทำธุรกิจค้าขายนะก็จะสามารถเรียกลูกค้าเรียกเงินนะเข้ามามากมายเลยทีเดียวนะคะใช้เสน่ห์ในทางที่ดีแต่ถ้าเราใช้เสน่ห์ในทางที่มันผิดศีลธรรมอย่างเช่นเรื่องของความรักอย่างเงี้ยนะคะเราไปถูกตาต้องใจใครคนนึงแต่เขามีแฟนแล้วแต่งงานแล้วอย่างเงี้ยถ้าเรารู้เราก็ต้องอ่าไม่เอาตัวเองไปเกี่ยวข้องนะก็ต้องถอยห่างให้ให้ไกลที่สุดเลยอย่าเอาตัวเองไปทำในสิ่งที่มันไม่ดีมิฉะนั้นแล้วสิ่งดีๆมากมายที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณมันจะมาลายหายไปเลยนะคะนะก็ต้องพยายามมีสติด้วยรวมถึงอย่าเอาตัวเองไปเกี่ยวข้องกับเรื่องผิดศีลธรรมเรื่องผิดกฎหมายอบายมุขต่างๆนะบางที ความรุ่มหลงมัวเมาหรือความโลภโลภอะไรบางอย่างเนี่ยอาจจะทำให้คุณทำสิ่งที่มันไม่ดีได้นะก็ต้องพยายามมีสติให้มากๆก็เป็นแค่คำเตือนนะคะนะแค่คำเตือนเฉยๆบางท่านอาจจะไม่เกี่ยวข้องก็ได้นะไม่ชอบสิ่งนี้เลยก็ถือว่าดีนะคะนะเพราะว่าจิตใต้สำนึกนะของชาวราศีสิงห์เนี่ยดีมากๆอ่ามันเหมือนกับว่า บางเวลาที่เราอาจจะเผลอนะทำสิ่งที่ไม่ดีหรือแบบไปลุ่มหลงแต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่มาดลจิตดลใจให้เราไม่ทำสิ่งนั้นก็ได้นะคะก็ขอให้หมั่นสวดมนต์นะนั่งสมาธินะคะนะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือก็จะช่วยให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยดลบันดาลให้คุณเจอหนทางที่ดีเจอเส้นทางที่ใช่ไม่หลงผิดทำในสิ่งที่มันจะเป็นผลเสียกับตัวคุณนะคะนะมีเสน่ห์ในการทำมาหากินเสน่ห์ในการพูดพูดจาอะไรก็มีแต่คนเชื่อถือมีคนเชื่อฟังถ้าเป็นหัวหน้าคนลูกน้องก็จะเชื่อฟังนะคะมีความเคารพคุณคุณจะได้รับการยำเกรงมีข่าวดีเรื่องของการทำงานด้วยนะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งความสามารถของคุณนะจะไปเตะตาใครบางคนก็ได้นะที่เขาเห็นในศักยภาพของเราพร้อมมอบโอกาสดีๆในเรื่องของการทำงานนะคะนะได้เลื่อนขั้นได้เงินเดือนเพิ่มนะได้ทำงานโปรเจกต์ยักษ์โปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์สำคัญที่ถ้าทำเสร็จแล้วนะคุณก็จะคุณก็จะสามารถที่จะก้าวหน้าได้มากขึ้นนะคะเป็นช่วงที่คุณต้อง active ตัวเองนะเป็นช่วงที่อาจจะมีการแข่งขันอะไรบางอย่างเกิดขึ้นหรือเปล่าคุณต้อง active นะต้องพัฒนาตัวเองบางทีแบบ มีคลื่นลูกใหม่มีคลื่นลูกใหม่เนี่ยก้าวก้าวตามหลังมาถ้าถ้าเราไม่เปิดใจไม่พัฒนาตัวเองไม่ active ตัวเองเราอาจจะไม่ทันเขาอาจจะพลาดโอกาสดีๆไปก็ได้ดังนั้นต้องพัฒนาตัวเองลองเปิดใจหามุมมองใหม่ๆหา mindset อะไรใหม่ๆเพื่อมาพัฒนานะคะพัฒนาการทำงานพัฒนาความคิดของเราก็จะทำให้เราได้รับโอกาสที่ดีในเรื่องของการทำงานด้วยเป็นปีที่การทำงานของคุณจะมีความก้าวหน้าก้าวกระโดดที่ดีมากๆนะแต่มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะไม่ได้ดั่งใจนะคะอะไรที่เราไม่สามารถควบคุมได้ก็ปล่อยมันไป อะไรที่มันควบคุมได้แล้วก็ทำให้มันดีที่สุดนะคะนะอย่างตัวเราเราเราสามารถควบคุมได้นะแล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกที่ควรแล้วสิ่งดีๆความสำเร็จมากมายก็จะวิ่งเข้ามาหาตัวคุณเลยมีเกณฑ์ได้หลุดพ้นนะคะได้เดินออกจากสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันไม่ใช่ออกจากคนที่คิดร้ายกับเรานะคะได้ไปเจอกับสิ่งที่ดีๆในชีวิตเจอสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่มันเจริญรุ่งเรืองทำให้คุณเติบโตคุณจะค้นพบความสุขอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกอิ่มเอมใจมีบางอย่างเข้ามาเติมเต็มความสุขนะคะเติมเต็มในสิ่งที่คุณขาดหายได้เจอมิตรที่ดีเจอมิตรภาพดีๆนะคะเหมือนดวงมาฟ้าเปิดนะได้ค้นพบหนทางที่ใช่นะสมหวังนะคะทำอะไรก็สมหวังทำอะไรก็สำเร็จมากๆเลยนะเป็นปีที่คุณจะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้มีคน สนใจคุณเยอะนะคะคุณจะได้เข้าสังคมที่มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นสิ่งที่เราทำก็คือต้องพยายามปรับตัวให้ได้นะสังคมบางที เราก็ต้องพยายาม ใช้เซนส์ของเราในการมองคนด้วยนะคะซึ่งในปีปีหกแปดเนี่ยคุณจะมีเซนส์ที่ดีมากๆสามารถมองคนออกว่าใครมาดีไม่ดีควรจะไปในทิศทางไหนถึงจะดีนะคะมีเซนส์ในการมองคนออกมีเซนส์ที่ดีในการทำมาหากินนะก็ขอให้คุณหมั่นทำบุญทำทานนะคะเพราะว่าการทำบุญทำทานก็จะช่วยเสริมในเรื่องของการมีเซนส์ ที่มันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะแต่ถ้าเป็นเซนส์ที่มันไม่ดีนี่อันนี้อย่าอย่าเอาไปใช้นะคะใช้เซนส์ในการไปหลอกคนอื่นอย่างเงี้ยมันมันก็ไม่ดีนะคะอย่าไปทำสิ่งที่มันไม่ดีดีกว่านะเป็นดวงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดีมากๆขอให้คุณหมั่นกระทำความดีเอาไว้นะมีกระทำความดี เพียรพยายามรับรองเลยว่านะคุณทำอะไรคุณก็จะสำเร็จทุกอย่างมีคนคอยช่วยเหลือ support ดีมากๆนะคะหากใครที่กำลังเจอปัญหาชีวิตอยู่ตอนนี้ไม่ว่ามันจะหนักหนาเพียงใดนะขอให้สู้ๆเพราะปัญหานั้นมันกำลังจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีเป็นปีที่คุณสามารถจัดการปัญหาชีวิตได้หลายเรื่องเลยนะคะปัญหาชีวิตที่มันคาราคาซังปัญหาครอบครัวปัญหาการเงินนะปัญหาเรื้อรังต่างๆคุณสามารถเคลียร์ได้ในปีหกแปดมันเหมือนกับว่าหลายเรื่องมันดูแบบผ่อนคลายลงนะคุณสามารถที่จะ จัดการนะสิ่งต่างๆได้อย่างดีเลยนะคะก็ขอให้มีสติในทุกๆการกระทำอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจอย่าใช้อารมณ์ในการดำเนินชีวิตมิฉะนั้นแล้วนะที่มันดีๆอยู่มันก็อาจจะเลวร้ายลงก็ได้นะคะมีเกณฑ์ได้เดินทางบ่อยขึ้นนะในปีหกแปดเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้บางคนทำงานที่แบบว่าต้องเดินทางบ่อยๆนะคะก็จะมีโชคลาภจากการเดินทางเดินทางไปเจรจาธุรกิจการค้าการขายก็จะประสบความสำเร็จดีเยี่ยมเลยนะคะอ่าแล้วก็รวมถึงเป็นปีที่คุณจะมีอิสระในด้านความคิดในด้านการกระทำด้วยบางคนอาจจะออกจากงานประจำมาทำธุรกิจของตัวเองมีความคิดที่สามารถแบบคิดได้ แบบกว้างขวาง ไม่ต้องอยู่ในกรอบไปแล้วนะคะ อยากคิดอะไร อยากทำอะไรก็ลงมือทำได้ตามสบายเลย ชีวิตมีอิสระ อิสระเรื่องของความคิดการกระทำ คิดอะไรดีๆก็ขอให้ลงมือทำ เพราะความคิดของคุณช่วงนี้โดดเด่นดีมากๆ ความคิดดีสติปัญญาดี ความคิดสร้างสรรค์ ไอเดียของคุณเนี่ยจะสามารถสร้างเงินสร้างรายได้ที่ดีนะคะ มีดวงที่ผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์นะ ใครดีกับเราเราก็ต้องตอบแทนความดีนั้นกลับไป ความกตัญญูจะทำให้คุณได้ดีนะ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ เป็นดวงชะตาที่มันจะดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะนะ หลายท่านที่เจอความล้มเหลว เจอความเสียใจในปีที่ผ่านมาก็สบายใจได้นะ ปีหกแปดเนี่ยจะเป็นปีทองของคุณที่คุณจะสามารถฟื้นตัวได้ สร้างเนื้อสร้างตัวได้ มีความสุขมากขึ้น มีมิตรภาพดีๆ ปัญหาคลี่คลายนะคะ เป็นปีที่คุณจะสามารถกอบโกยเงินได้เยอะมากๆเลย และเป็นปีแห่งการบุกเบิกสิ่งใหม่ๆด้วยนะ ถ้าคิดจะลงมือทำอะไรใหม่ๆนะคะ ทำธุรกิจใหม่ ทำงานใหม่นะ เปลี่ยนที่ทำงานใหม่ เปิดร้านใหม่เนี่ยได้หมดเลย ถือว่าเป็นการเริ่มต้นชีวิตที่ดีมากๆ มันเหมือนกับเป็นปีที่คุณจะได้เกิดใหม่นะ เกิดใหม่แล้วมันจะได้ดีมากขึ้นกว่าเดิม อะไรที่มันไม่ดีมันก็เหมือนเหมือนมันจะหายไปกับปีเก่านะคะ ปีใหม่ๆ คุณจะมีสิ่งใหม่ที่มันดีมากขึ้น ชีวิตเติบโตไปในทิศทางที่จะทำให้คุณสุขสบายมากขึ้นนะ ครอบครัวรักใคร่กลมเกลียวกันดีนะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางที่ดีมากๆ หลายท่านอาจจะมีโครงการไปทำงานต่างประเทศ ไปเรียนต่างประเทศก็ได้นะคะ อาจจะกำลังเรียนภาษาเพิ่มอยู่นะคะ เพื่อเตรียมตัวไปสอบเรียนต่อต่างประเทศต่างจังหวัดนะ เหมือนชีวิตมันต้อง มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของ การเรียนนะคะ การเรียนก็โดดเด่นนะ ใครที่กำลังเตรียมตัวเข้าสอบนะ สอบเพื่อเข้าเรียนในสถานที่เรียนที่คุณต้องการ เรียนในสาขาที่มีมีความชอบนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้เรียนตามที่คาดหวังเอาไว้ ก็ขอให้เรามีความมานะพยายามขยันขันแข็งอย่าขี้เกียจนะคะ เพราะถ้าขี้เกียจนี่นะ สิ่งที่เราคาดหวังไว้มันก็จะไม่ได้นะคะ ก็ ขยันขันแข็งมีความเพียรพยายามอดทนนะคะนะเราแค่เรียนหนังสือเองนะ ปัญหาชีวิตมันยังไม่เยอะ แต่ถ้าเราเรียนจบแล้วไปทำงานแล้วนะ ชีวิตของเราเพิ่งเริ่มต้นนะคะนะ ชีวิตวัยทำงานเนี่ยมันมันหนักมากนะ ชีวิตวัยเรียนนี่ถือว่าสุขสบายแล้ว เราก็ต้องทำนะ เรียนหนังสือของเราให้ดีที่สุดนะคะ ก็เป็นปีนะแห่งการได้บุกเบิกอะไรใหม่ๆ ทำสิ่งใหม่ๆ มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตให้คุณได้ทำให้คุณได้ใช้ความสามารถได้อย่างเต็มที่นะคะ ก็เป็นดวงชะตาที่มันเหมือนกับว่าดวงเปิดฟ้าเปิดทาง สิ่งดีๆมากมายก็จะเข้ามาในชีวิตนะคะ อะไรดีๆมันก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ อ่ะเดี๋ยวมาดูเรื่องของ การงานกันแบบเจาะลึกกันเลยนะคะไพ่หกเหรียญ สองไม้เท้า สี่เหรียญนะคะ ไพ่ใบพิเศษแล้วก็ Magician นะคะ โอ้นะคะเป็นปีที่การทำงานจะมีความก้าวหน้าก้าวกระโดดที่ดีมากๆมีการได้ขยับขยายอาจจะมีการเปลี่ยนที่ทำงานหรือเปล่านะคะหรือมีการโยกย้ายแผนกย้ายสาขาที่เราทำงานก็ได้ใครที่ทำงานราชการคาดหวังเรื่องการโยกย้ายที่คุณต้องการนะคะก็จะสมหวังนะงานก้าวหน้าก้าวกระโดดดีมากๆหรือบางท่านอาจจะได้ทำงานต่างประเทศก็ได้นะคะใช้ภาษาในการทำงานมีการโคงานกับต่างชาติต่างภาษานะใครที่ทำงานเกี่ยวกับ Import Export ที่ต้องติดต่อกับคนต่างชาติต่างภาษาเนี่ยดีมากๆเลยหรืองานที่ เกี่ยวกับอาสาสมัครนะคะเป็นอาสาสมัครคอยช่วยเหลือคนอื่นก็จะได้รับคำชื่นชมชื่นชอบนะหรืองานที่ใช้คำพูดนะคะเป็นพ่อค้าแม่ค้าเป็นพิธีกรนักร้องนักแสดงนะคะดีมากๆเลยนะปากจะพารวย วาจาเรียกทรัพย์วาจาเรียกความสำเร็จเข้ามาก็ขอให้พูดในสิ่งที่ดีๆนะคะถ้าเราไปพูดในสิ่งที่มันไม่ดีผลเสียมันก็จะตามมาหาเราได้นะพูดยังไงได้อย่างนั้นนะคะพยายามคิดให้ดีก่อนที่จะพูดหรือทำอะไรออกไปเพราะตอนนี้ดวงชะตาของคุณกำลังมาแล้วนะกำลังมาดีแล้วอย่าให้คำพูดบางคำพูดหรือการพิมพ์แชทอะไรสักประโยคนึงเนี่ยอย่าให้มัน มาทำร้ายนะคะความสำเร็จที่มันจะกำลังเกิดขึ้นกับเราดีกว่าก็พยายามมีสติทุกครั้งในทุกๆการกระทำนะคะด้านการงานนะก็มีความก้าวหน้าก้าวกระโดดที่ดีได้รับความช่วยเหลืออุปถัมภ์เรื่องงานดีมากๆหากใครกำลังหางานใหม่ก็จะมีคนมาช่วยเหลือช่วยหางานให้ทำอาจจะเป็นหัวหน้าเก่าเพื่อนๆนะคะช่วยที่ช่วย support เรื่องงานคุณอยู่ก็ได้นะเพื่อนร่วมงานก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมือที่ดีมันเหมือนกับว่าเป็นปีที่คุณต้องต้องมีการพึ่งพาอาศัยในเรื่องของการทำงานเราคนเดียวไม่สามารถทำงานสำเร็จได้ก็ต้องได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานจากหัวหน้างานถึงจะสำเร็จนะคะคุณต้องทำงานกับคนหมู่มากอาจจะมีแบบปัญหาในเรื่องของความคิดที่มัน ขัดแย้งกันบ้างมีการโต้เถียงกันบ้างแต่ก็เป็นการโต้เถียงเพื่อหาความลงตัวหาสิ่งที่มันอยู่ตรงกลางเพื่อจะสามารถที่จะทำงานร่วมกันได้นะคะเวลามีปัญหาอะไรกันก็ขอให้คุณรับฟังเยอะๆบางทีก็ต้องลดอีโก้ของตัวเองลงบ้างโอเคแหละว่าคุณเป็นคนทำงานเก่งนะมีความรู้มีความสามารถแต่บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องขอคำแนะนำขอคำปรึกษาจากผู้รู้ผู้มีประสบการณ์นะคะเพื่อเอามาปรับใช้ให้งานที่ทำอยู่เนี่ยประสบความสำเร็จได้นะก็เป็นปีที่ต้องต้องต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นบ้างงานถึงจะสำเร็จได้นะคะมีเกณฑ์ได้เดินทางเกี่ยวกับงานบ่อยขึ้นนะใครที่ทำงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆช่วงนี้ดีนะคะเดินทางแล้วเกิดความสำเร็จนะเดินทางไปเจรจาต่อรองอะไรก็ตามแต่ก็จะได้ข้อตกลงเป็นที่น่าพอใจมากๆนะดวงการงานของชาวราศีสิงห์ในปีหกแปดถือว่าโดดเด่นดีมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้ขยันทำงานนะมีความมานะพยายามทำงานทุกที่เหนื่อยด้วยกันหมดนะคะอย่ากลัวความเหนื่อยนะเพราะความเหนื่อยนี่แหละที่จะทำให้คุณได้ดี นะสู้ๆนะคะ ยังไงซะผลจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน อ่ะมาที่เรื่องของการเงินกันบ้าง Chariot นะคะ หนึ่งเหรียญ ถือว่ามีโอกาสทำเงินที่ดีมากๆสี่ดาบนะคะ Queen of Wands สามไม้เท้าเป็นปีที่คุณจะขยันหาเงินนะหาเงินเก่งนะคะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปซะหมดเลยนะเป็นช่วงกอบโกยปีแห่งการกอบโกยเงินของชาวราศีสิงห์เลยนะคะเงินทองไหลมาเทมามีโอกาสทำเงินที่ดีมากๆใครที่ทำธุรกิจทำการค้าการขายเป็นปีทองของคุณเลยการค้าการขายมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะมีกำไรนะผลกำไรนี้ที่ได้รับเนี่ยน่าปลื้มมากนะคะนะกิจการเติบโตทำเงินให้คุณมากมายหรืองานที่เกี่ยวกับการเดินทางนะจะทำเงินให้คุณดีมากๆนะคะแต่ก็ต้องระวังเรื่องของพวกค่าใช้จ่ายด้วยจัดสรรเรื่องของค่าใช้จ่ายให้ดีนะรวมถึงอาจจะมีการใช้เงินบางอย่างนะคะบางส่วนไปใช้ในการเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะคุณอาจจะไปเรียนเสริมเรียนเพิ่มในทักษะด้านอื่นๆเพื่อมาต่อยอดกับอาชีพที่คุณทำอยู่ก็ได้ใช้เงินไปกับการเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่คุณจะเอามาทำงานนะคะนะก็เป็นการใช้จ่ายในสิ่งที่มันจำเป็นสิ่งที่มันจะเพิ่มพูนความรู้ของคุณให้มีมากขึ้นนะก็จ่ายไปเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ที่จะทำให้คุณได้ดีขึ้นนะอะไรที่มันแบบว่าลงทุนไปแล้วได้ผลประโยชน์อย่างเงี้ยกลับมาก็ควรที่จะจ่ายไปเลยดีกว่าแต่ว่าถ้าเป็นสิ่งที่มันแบบฟุ่มเฟือยนะคะของสิ้นเปลืองทั้งหลายนะอันนี้ก็ พยายามยับยั้งชั่งใจบ้างบางทีแบบมีกิเลสความอยากได้อยากมีอย่างสมมตินะคะมือถืออย่างเงี้ยเรามีอยู่แล้ว สองสาม เครื่องแต่อยากได้เพิ่มนะมันเหมือนกับว่ามีความอยากได้เฉยๆแต่มันอาจจะไม่มีประโยชน์เพิ่มเติมอันนี้ก็ต้องหักห้ามใจบ้างนะคะซื้อในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ในสิ่งที่มันซื้อมาแล้วได้ใช้เนี่ยอันนี้มันจะคุ้มค่ากว่ารวมถึงการลงทุนอะไรเพิ่มเติมในช่วงนี้สามารถลงทุนได้เพราะมีโอกาสที่จะได้กำไรงอกเงยเพิ่มขึ้นเพียงแต่ว่าเราต้องวางแผนนะคะศึกษาข้อมูลของการลงทุนให้ดีนะอย่าเชื่อใครง่ายๆได้ยินอะไรมาก็อย่าเพิ่งเชื่อเราต้องศึกษาหาข้อมูลด้วยนะคะไม่ใช่เห็นเขาทำแล้วได้ดีได้เงินเยอะแล้วก็ทำตามเขาโดยที่เรายังไม่ไม่ได้ศึกษาข้อมูลอย่างถี่ถ้วนมันจริงหรือเปล่าเราอาจจะถูกหลอกก็ได้นะคะก็ระมัดระวังด้วยนะสมัยนี้การลงทุนมันมีหลายรูปแบบ นะเราก็ต้องพยายามมีสติอย่าหลงเชื่อใครง่ายๆอย่าให้ใครเข้ามาหวังผลประโยชน์จากเรานะคะ เป็นปีที่อาจจะต้องเหนื่อยแหละแต่ว่าผลตอบแทนที่ได้กลับมาคุ้มนะคะ คุ้มค่าแน่นอน ขอให้ขยันทำงานนะ แล้วจะมีเงินทองมากมายวิ่งเข้ามาหาคุณเลยนะคะ เวลามีโอกาสอะไรเข้ามาเนี่ย ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์รับมันเอาไว้ มันอาจจะเป็นโอกาสทำเงินเพียงเล็กๆน้อยๆ แต่ถ้าเราคว้ามัน คว้ามาทำนะคะ แล้วทำสำเร็จ มันก็จะหมายถึงโอกาสที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตด้วยนะ จำนวนเงินน้อยๆในในวันนี้อาจจะเป็นเงินมหาศาลในอนาคตก็ได้นะคะ ได้โอกาสการทำเงินที่ดีมากๆ หรือโอกาสที่มันเคยหลุดลอยไป เราอาจจะเคยพลาดโอกาสนั้นนะคะ แต่พอถึงปี หกแปด คุณจะได้รับโอกาสนั้นอีกครั้งนะ จะมีคนมาเสนอโอกาสดีๆ โอกาสในการทำเงินให้กับคุณอีกนะคะ อ่ะมาดูเรื่องของความรักกันบ้าง ความรักของคนมีคู่นะคะ เจ็ดถ้วย Kings of Wands ห้าเหรียญนะคะ อ่า Hierophant และ The Moon ความรักช่วงนี้ก็เรื่อยๆนะคะ อาจจะมีแบบเบื้องเตือนกันบ้าง งอนกันบ้าง เล็กๆน้อยๆ พอเป็นสีสันของชีวิตคู่ มันก็ต้องมีบ้างแหละนะ จะราบเรียบไม่มีปัญหาเลยมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะคะ แต่ก็โดยรวมยังถือว่าดีอยู่นะ ยังรักใคร่กลมเกลียวกันดี ช่วยเหลือกันนะคะ วางแผนการเงินด้วยกัน มีพากันไปเที่ยวไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ วางแผนการใช้ชีวิตอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น คบหาอยู่กับใคร อาจจะมีข่าวดีเรื่องของการแต่งงานมั่นหมายเกิดขึ้นก็ได้นะ หรือคนที่อาจจะมีคนคุยอยู่นะคะ ความสัมพันธ์มันก็ไปเรื่อยๆ ไปช้าๆ แต่ก็ยังยังเห็นทิศทางในในทางที่ดีอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าเราอย่าไปเร่งรัดความสัมพันธ์มากเกินไป บางทีคุยกันไม่นาน แต่เราไปเร่งความสัมพันธ์ให้แบบ ให้มันพัฒนาไปไปไปแบบจนเกินไปอ่ะ บางทีคนคุยเขาอาจจะรู้สึกอึดอัด เขาอาจจะอยากคุยกับเราแค่ แค่แบบเป็นที่ปรึกษาเป็นเพื่อนกันไปก่อนก็ได้นะคะ แต่เราแบบอาจจะไปเร่งรัดมากเกินไป มันก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมีปัญหาได้ ค่อยเป็นค่อยไป แต่มันจะมีความมั่นคงมากกว่านะคะ คู่รักบางคู่นะอาจจะ พากันนะคะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอพรขอลูกก็ได้นะคะนะมีเกณฑ์ได้เดินทางร่วมกัน หรือคู่ไหนที่อยู่ห่างไกลกันก็จะได้เดินทางมาเจอกัน มามอบความรู้สึกดีๆให้กันนะหรือบางคู่ที่อยู่ห่างไกลกันมานาน ก็ให้ห่างกันแค่กายใจอย่าห่างนะคะ ก็ส่งข้อความหากันบ้าง โทรหากันบ่อยๆ อย่าทิ้งห่างกันไปนานมิฉะนั้นความรักอาจจะมีปัญหาได้ ก็เป็นปีที่ความรักอาจจะดูไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ ก็พยายามเติมเต็มความรักความผูกพันให้กันมากๆนะคะ ความรักก็มันก็มันก็มีอุปสรรคบ้างแหละที่มันเข้ามากระทบกับความสัมพันธ์ ก็ขอให้หนักแน่นต่อกันให้มากๆ มีความซื่อสัตย์เอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะ แล้วความรักก็จะสามารถไปรอดกันได้นะคะ นะมาที่คนโสดบ้าง คนโสดชาวราศีสิงห์นะคะ ไพ่อัศวินถือถ้วย เจ็ดเหรียญนะคะ Queen of Cups King of Swords แล้วก็เป็นไพ่ Relaxing นะคะ ไพ่ใบพิเศษ ก็จะมีคนใหม่ๆนะคะ เข้ามามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะ อาจจะเป็นคนในที่ทำงานหรือเปล่านะคะ มีเกณฑ์ได้ มีความรู้สึกดีๆกับเพื่อนร่วมงานนะคะ คุณอาจจะไปเล็งเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งไว้ก็ได้นะ ก็มีโอกาสได้คุยกันได้พัฒนาความสัมพันธ์ด้วย เป็นดวงความรักที่ค่อนข้างโดดเด่นสำหรับคนโสดนะคะ อาจจะเป็นปีที่คุณหายโสดก็ได้ เอาเป็นว่าถ้าคุณเปิดใจอ่ะมีคนเข้ามาแน่นอนนะ หายโสดแน่นอน มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปตามที่คุณต้องการ แต่ถ้าเราเลือกที่จะเป็นโสดก็ได้นะคะ แล้วแต่คุณตัดสินใจเลย บางคนมีความสุขกับชีวิตโสด ได้ทำอะไรที่อยากทำ ไม่ต้องแคร์ใคร ไม่ต้องตามตื้อใครด้วยนะคะ มีชีวิตในแบบที่คุณอยากมี อ่ะ อันนั้นก็แล้ว แล้วแต่ บางคนมีความสุขกับความสำเร็จที่คุณกำลังทำอยู่นะคะ แต่บางคนมีความสุขกับการที่มีใครสักคนอยู่เคียงข้าง มีใครสักคนคอยให้คำปรึกษา คอยดูแล คอยเอาใจใส่ อันนี้ก็แล้วแต่ ชีวิตใครชีวิตมัน แต่ถ้าจะมีความรักก็ขอให้รักอย่างมีสตินะคะ นะ พยายามอย่าไปลุ่มหลงมัวเมากับความรักมากเกินไป หรือไปหมกมุ่นกันเกินนะคะ ถ้าไปหมกมุ่นมากเกินไป มันอาจจะทำให้การทำงานของเราหรือชีวิตของเราเนี่ย มัน มันแย่ลงก็ได้นะ ก็พยายามมีสติในเรื่องของความรักด้วยนะ หรือหากเราไปถูกใจใครแล้วคนคนนั้นเขา เขามีแฟนมีเจ้าของแล้ว เราอย่าเอาตัวเองไปเกี่ยวข้องนะคะ ถ้าเรารู้อะเราก็ต้องถอยห่าง อย่าไปสานสัมพันธ์ต่อ แต่ถ้าเราไม่รู้ตั้งแต่แรกอะก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้ารู้อะก็ต้องดึงตัวเองออกมาให้เร็วที่สุด มิฉะนั้นอาจจะมีปัญหาตามมาได้ ก็เป็นปีที่นะดวงความรักคนโสดค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ถ้าคุณเปิดใจอะรับรองเลยว่าหายโสดแน่นอน ก็จะมีคนคุยเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ดูคนให้ดีๆด้วย เดี๋ยวปิดท้ายในเรื่องของสุขภาพนะคะ The Sun เจ็ดดาบนะคะ และห้าถ้วย ระวังปัญหาสายตานะคะ หน้าตาบางทีแสบตาปวดตาใช้สายตาเยอะนะคะ เพ่งหน้าจอคอมนะ จ้องมือถือทั้งวัน บางทีมันมาจากการทำงานน่ะ บางคนต้องทำงานออยู่หน้าจอทั้งวันนะคะ มันก็มีอาการปวดตาแสบตา นะ ก็ต้องระมัดระวังด้วย ถ้ารู้สึกว่ามีอาการดังกล่าวก็ควรจะพักสายตาบ้าง หรือถ้าเป็นเยอะๆ เป็นหนักๆ ก็ต้องไปหาหมอเพื่อทำการวินิจฉัยนะคะ รวมถึงระวังพวกอากาศแปรปรวนจะทำให้ไม่สบายได้ หรือภูมิแพ้ต่างๆ ภูมิแพ้ฝุ่น ภูมิแพ้อากาศนะคะ นะ ใครเป็นโรคประจำตัวก็ดูแลสุขภาพของเราด้วย หาเวลาออกกำลังกายนะ เล็กๆน้อยๆก็ยังดี รวมถึงระวังพวกของมีคมนะคะ ทำอะไรก็อย่าประมาทเลินเล่อนะ แล้วก็ถ้าเจออะไรที่มันกระทบกระเทือนจิตใจ ก็ขอให้สู้ๆนะคะ มันก็ บางสิ่งบางอย่างอ่ะเราเราก็ต้องพยายามทำใจให้ได้นะความทุกข์ความโศกเนี่ยโอเคแหละว่าเราเศร้าได้แต่อย่านานนะคะเราก็ต้องปลุกตัวเองนะขึ้นมาอีกครั้งนะมีกำลังใจขึ้นมาอีกครั้งชีวิตมันต้องก้าวเดินต่อไปนะคะนะวันนี้เราเศร้าให้พอพรุ่งนี้เราเป็นคนใหม่ที่สดใสนะสดใสกว่าเดิมมีความเข้มแข็งมากกว่าเดิมสุขภาพโดยรวมก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะคะก็ถือว่าแข็งแรงนะแต่ก็อย่าประมาทนะคะเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บสมัยนี้นะมันก็มีมาแปลกๆเยอะนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับพวกโรคไข้หวัดต่างๆโรคระบาดนะตอนนี้ก็อย่าไว้ใจไปไหนมาไหนใส่แมสบ้างก็ดีนะคะเวลาไปอยู่ในคนที่แบบคนเยอะๆคนหมู่มากอย่างเงี้ยนะคะป้องกันเอาไว้ดีกว่ายิ่งถ้าคุณเป็นคนที่แบบไม่ค่อยแข็งแรงอย่างเงี้ยก็ต้องดูแลใส่ใจสุขภาพตัวคุณด้วยและนี่ก็คือคำพยากรณ์ของชาวราศีสิงห์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะในปีที่ผ่านมาหลายท่านอาจจะเจอเจอกับความยากลำบากมีปัญหาอุปสรรคมากมายที่คุณต้องเผชิญ แต่เราก็ผ่านมาได้นะก็ถือว่าเราเก่งมากๆจงขอบคุณตัวเองที่สามารถยืนหยัดมาได้จนถึงทุกวันนี้ขอให้มีความเชื่อนะคะว่าปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันมีทางออกมันมีทางแก้ไขเสมอและเราจะผ่านมันไปได้ขอให้สู้นะอย่ายอมแพ้อะไรง่ายๆสิ่งดีๆโอกาสดีๆมากมายก็จะวิ่งเข้ามาหาเราแน่นอนสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะคะมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนเฮงเฮงรวยรวยต้อนรับปีใหม่กันทุกคนเลยขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ